ถ้าอยากสานต่อธุรกิจของครอบครัว แต่ดูเหมือนพ่อจะไม่ยอมให้ทำต่อสักที มีคำพูดอะไรให้เขาเข้าใจมากขึ้นไหมครับ ถ้าเขาไม่ยอมก็ลองนึกถึงใจเขาใจเรานะ วันหนึ่งเราสร้างธุรกิจมาจากศูนย์อะแล้วเราแบบ เราเป็นคนแบบ บริหารดีอยู่แล้วอะ แล้วเราก็ ลูกก็ เรามีลูกอะเราจะส่งต่อให้ลูกไหมอะคือเรา รักธุรกิจนี้มา30-40 ปีมันเป็นความสุขของฉันน่ะ ถ้าให้ลูกทำแล้วกูจะตื่นมาทำอะไรอะนึกออกเปล่า นึกออกไหมคือมันก็เป็นเรื่องปกติของครอบครัวนะ เขาก็เลยส่วนมากเนี่ยบริษัทที่เป็นกงสีเนี่ยเขาก็เลยจะตั้งเป้าที่เป็น IPO มากกว่า เพราะว่าเมื่อเราเข้าเป็นมหาชนแล้วเนี่ย มันจะสามารถส่งต่อธุรกิจให้คนอื่นได้ นะฮะ ถ้าคุณพ่อไม่ยอมก็เป็นเรื่องของเขาก็ต้องเห็นใจเขานะ เขารักมันอะเขารักอะเออ อย่างผมอย่างเงี้ยผมทำ Bearhouse Sansu อย่างเงี้ย ถึงจุดหนึ่งผมต้องให้คนอื่นทำผมก็มีคิดนะ เออ มีคิดเหมือนกัน นั่นแหละครับ ก็เรารักอะเออ มันเป็นความรักมากกว่าแล้วอะ กำไรไม่รู้อะมันก็มีบ้างอะแต่ว่ามันก็ รักอะมันรักอะ